สวัสดีครับ มโนก นักเล่าข่าวครับ วันนี้เช้าครับผมตื่นเช้า วันเสาร์ที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ก็ เขากำหนดให้เป็น วันเด็กแห่งชาติฮะ ก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ ในรัฐบาลก็ออกมาให้คำขวัญวันเด็กนะฮะ ก็มีทุกปีฮะ เป็นประเพณีนะฮะ วันนี้ผม ขออนุญาตไม่ใส่แว่นตา แสดงความจริงใจครับ ไม่ต้องมา ปิดพราง สายตาประมาณนั้น เออ แสดงความจริงใจให้เด็กๆนะฮะ ก็ ในวันเด็กวันนี้ ก็จริงๆความคำขวัญมันก็คือคำขวัญฮะ มันก็มีทุกปีอะ ทุกปี กี่ปีกี่ชาติมาแล้ว มันก็มีความขวัญทุกปี แล้วมัน มันได้มรรคได้ผลอะไรกับเด็ก อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ มันไม่มี มรรคมีผลแล้วฮะ ความจริงๆอ่ะ การที่จะให้มีความขวัญเนี่ย ทำให้มัน ทำกับเด็กให้มันดีๆหน่อยละกัน อย่างเรื่องสถานศึกษาของเด็กหรือว่าการดูแลเด็กนะฮะ นู่นนี่นั่นสวัสดิการเด็กอะไรเงี้ยนะ อืม ทำให้มันดีนะฮะ ทำให้มันดีขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะฮะ เอ่อ ไม่ใช่คำขวัญสวยหรูแต่ผมพูด ผมชอบคำขวัญ คำขวัญหนึ่งนะ ที่ว่า อ่า เด็กในวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันหน้าอะไรประมาณ อันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ขออภัย สมัยก่อนนะ เด็กในวันนี้ คือผู้ใหญ่ในวันหน้าประมาณนั้น แล้วก็ เด็กดีเป็นสีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ เออ ประมาณนั้นนะ มัน มันก็โอเคนะ มันก็ใช้ได้นะ พอฟัง แต่ว่า ก็มีทุกปีนะ อย่างที่บอกอะ ทำให้มันดีแล้วกัน ว่าตอนนี้คดีเด็กๆมันเยอะ เด็กนรกเนี่ย เด็กที่ขออนุญาตพูดคำหยาบนะ เด็กนรก เด็ก ที่ว่า พ่อแม่ไม่รัก หรือว่า เด็กที่ว่า พ่อแม่รักมากเกินไป ลูกฉันเป็นคนดี ลูกฉันไม่ผิด ลูกฉันไปปาดคอคนตาย หรือว่าไป ไปทำอะไรแบบ ทำคดีใหญ่ๆเนี่ย ไปตีหัวหมาด่าแม่เจ๊ก ไปปล้นฆ่าไปอะไรเงี้ย ลูกฉันเป็นคนดี เป็นคนเรียบร้อย ไม่เคย มีพฤติกรรมอย่างนี้เลย อะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่าพ่อแม่รังแกฉันนะ ไม่เคย สำนึกเลยว่าตัวเองเลี้ยงลูกยังไง ผมว่า ลูกไม้มัน มักจะหล่นไม่ไกลต้นนะ พ่อเป็นยังไงลูกก็เป็นอย่างนั้น นะครับ พ่อแม่เป็นไงลูกก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะผม ผมว่าไม่หล่นไกลต้นหรอก จริงๆ อย่างขออนุญาตเล่านะ อย่างลูกผมเนี่ยโหโคตรเหมือนผมเลย ทั้งนิสัยทั้งสันดาน ทุกอย่างเลยเหมือนผมทุกระเบียดนิ้วเลย ผมเลยไม่ ไม่โกรธเด็กไง ไม่โกรธเด็กไง ตอนนี้ตอนเด็กๆก็รักนะ รักป้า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  โอ้ยแบบกอดเราอย่างกับลิงอ่ะ กอด กอดเห็นเราได้วิ่งหาแทบจะหกล้ม แต่พอโตขึ้น พอนางโตขึ้นเป็นวัยรุ่นนะ ห่างเลยห่างงับ <laughs> ไม่สนใจไม่หือไม่หาไม่ว่าเลย อันนี้ไม่ว่าเขาเพราะว่าเหมือนเรา เหมือนเราตอนเด็ก คิดดูนะ ตอนเด็กๆเราเคยสนใจพ่อแม่ไหม ไม่สนใจหรอก อยู่ใครอยู่เราเนี่ยไม่เคยสนใจเลย พ่อแม่จะดุจะด่าจะว่าจะอะไรก็เฉยไม่สนใจ บ่นอะไร พ่อบ่นอะไรแม่บ่นอะไร เออ โมโหที่เวลาเขาบอกเขาสอนเนี่ยนะ เออ ไม่ชอบประมาณนั้น เราก็เลยอย่าโทษเด็ก ผมว่าโทษผู้ใหญ่นะ โทษที่ครอบครัวการเลี้ยงดูนะฮะ ถ้าครอบครัวดีอบอุ่น ให้ความอบอุ่น ให้ความสั่งสอนที่ดีเด็กมันก็ได้ดีนะ ถ้าอยู่ใครอยู่มันเลี้ยงลูกด้วยเงินเนี่ย สัตว์เคยได้ยินไหม สัตว์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยเงินอะไรประมาณนั้นนะ เอาเงินไปเคนให้ เกิดมาแม่งก็ชาบ คาบช้อนเงินช้อนทองฮะ ทำหาอะไรไม่เป็นเงี้ย เออ เงินเงินเงิน ตื่นมาก็หยิบเงินไป ออกไปเงี้ย ก็ไม่มีอะไรมากฮะ ก็บ่นตามภาษาสว ผู้สูงอายุ ขอให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีนะ จะทำอะไรก็ใช้สตินะฮะ ทำอะไรก็นึกถึงอนาคตบ้าง ไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยกูก็แม่งชิบหายวันๆไม่ทำหาอะไรเลย เออ แย่งตัวผู้กัน เด็กผู้หญิงก็แย่งตัวผู้กัน เออ แย่งผู้ชายกัน ตบตีกัน อัดคงอัดคลิป เด็กผู้ชายก็แว้น ขับรถ โชว์ โชว์ว่ากูเก๋ากูเก่ง เออ อายุสิบสี่สิบห้ายกพวกตีกันเนี่ย กูเก่ง กูเจ๋ง ก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่อย่างปลอดภัยฮะ อย่าเพิ่งตายห่าก่อนนะฮะ เป็นผู้ใหญ่อย่างปลอดภัยแล้วกัน ก็ขอให้เด็กทุกคนมีความสุขแล้วกันครับ คิดดีทำดีครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผม ผมเห็นแล้วก็บางทีผมก็ปวดตับนะ เห็นเด็กๆอ่ะ ปวด ปวดใจอ่ะ มันบางทีมันก็เกิน เกินเด็กอ่ะ เกินเยียวยา แต่ว่าผมไม่โทษเด็กอ่ะ ผมโทษสังคม สังคมที่มันบัดซบ แล้วก็โทษพ่อแม่นะ โอเคครับ ออกบ้านใส่แมสเข้าบ้านอาบน้ำสระผมครับ มโนกนักเล่าข่าว สำนักข่าวมติเพจออนไลน์ก็ขอให้เด็กโตมาอย่างมีคุณภาพครับ สวัสดีครับ